ผมจะมาหาอะไรกินด้วยงบห้าบาท ใครจะให้กูแดกวะ เฮ้ย แถวนี้ได้ข่าวว่าเก๋าเหรอ
อ้าวอ้าว นักเลงเหรอ
ลองชิมดูแล้วบอกผมว่าอร่อยไหมครับเก็บง่ายมากเลยแล้วก็
ไม่เอาไม่เอา
เราต้องกวนก่อนปะ แดกเขาไม่เป็นเลย ตำไทยตำลาวตำต่างประเทศทุกตำร้านนี้มีหมด
เอาเล็กสับสดหนึ่ง
กวนตีนเข้ามาแม่ง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัด ทุ่งโพธิ์นะครับวันนี้ที่ผมจะมาหาอะไรกินด้วยงบห้าบาท
กวนตีนเข้ามาแม่ง
ใครจะให้กูแดกวะ
มาให้หลวงพ่อลงน้ำมนต์
ลูกลูกลูกละยี่สิบ
ถ้าหนึ่งร้อยบาทจะได้รับแหวน
ไปเลยเดี๋ยวค่อยมาเล่น เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกครับเป็นร้านข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงนะครับแล้วก็มีหมูกรอบ เห็นได้ว่าคน เต็มร้านเลยนะ เดี่ยวด้วยนะ สิบบาท ราคาไม่แรงนะ สำหรับหนึ่งจานเนาะผมมากินแล้วได้เยอะด้วย นี่ก็มีขนมจีน ห้าสิบบาทเหมือนกันเนาะ ร้านเดียวกัน ร้านเดียวกันเฮ้ย แถวนี้ได้ข่าวว่าเก๋าเหรอ
อ้าวอ้าว นักเลงเหรอ
หอม ใครสนใจก็ลองมากินดูนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์นะครับมี กระต่ายมีหนูใครอยากกินอะไรก็ตัวสองร้อยบาทเท่านั้นเอง อ๋อไม่ใช่นะเขาเลี้ยง ข้าวหลามก็มีนะข้าวหลาม ใครเป็นสายข้าวหลามสายของหวาน ร้านนี้ครับ ของฝากเมืองเพชรเหรอ นี่ไงของฝากเมืองเพชรบุรีก็จะมีพวกขนมคอฟฟี่ มีกะละแมเดี๋ยวกวนกันสดๆ อ่ะลองชิมดูแล้วบอกผมว่าอร่อยไหม
ว้าเอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ทำงานร้านนี้อร่อยมากนะครับเดินผ่านหน้าโบสถ์ตรงมาเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านสินค้าราคาโรงงานนะครับผม สำหรับใครที่มาคอนเสิร์ตแล้วยังไม่มีเก้าอี้นั่ง ร้านนี้มีคำตอบให้นะครับ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับพับเก็บง่ายมากเลยแล้วก็ มีหลายอย่างนะมีพวกไฟราคาไม่แรง มีดหกสิบบาท เหล็กหนาๆเลยแล้วก็นี่เป็นกระทะไฟฟ้า ร้อยเดียว หนึ่งร้อยบาทกระทะไฟฟ้าพวกหม้อไหก็มีหมดนะครับ อันนี้เป็นหม้อแกง มาจากเพชรบุรีเลยใช่ไหมครับ
ครับสูตรเพชรบุรีครับ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะทุกคนหน้าตาน่าทานมาก แล้วผมจะบอกว่าหม้อแกงเพชรบุรีคืออันดับหนึ่ง อร่อยแน่นอนรับประกันครับ
เอาลองทานดูได้ครับ เอาไหนเลย ไม่เป็นไรอ่ะลองชิมดูก่อนไม่เอาไม่เอา
ทุกคนครับแล้วลุงก็ให้ผมกินฟรีทั้งๆที่เขาบ่นว่าร้านเขาขายไม่ค่อยดีนะครับอย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนลุงเยอะๆนะครับขนมลุงอร่อยจริงครับผมยี่สิบห้าบาทเอง
นุ่มไม่ไม่ไม่มีกระด้างแล้วก็ไม่หวานเกิน ไม่กินหม้อแกง ทำบ้านนุ่มอร่อยอร่อย
ลองชิมได้ไม่เอาไม่เอา
เป็นร้านน้ำผึ้งมะนาวโซดาครับ
น้ำผึ้งมะนาวโซดานะ
ก็มีลำไยสด
ลำไยสด
เอานี้เสริมมีถังหูลู่มาเสริมให้ ครับ
นี่สไตล์อะไรนะเกาหลีเหรอ เด็กๆ ครับผมมากินกันได้ แล้วน้ำลำไยพี่เขาอร่อยมากพูดไงดีเหมือนแก้ลำไยกินอะ อร่อยต้องลองมาชิมเดี๋ยวนี้ผมจะมาชิมน้ำผึ้งมะนาว
แท้มะนาวแท้เลยค่ะ ลองชิมไหมคะเดี๋ยวทำให้ชิม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซื้อแก้วหนึ่งไม่ต้องชิม
ไม่เป็นไร
งานที่เนี่ยราคาของกินอะไม่แรงเลยนะครับใครสนใจอยากหาของกินก็มาได้ เราต้องกวนก่อนปะ ต้องกวน แดกเขาไม่เป็นเลย <laughs> ได้กินน้ำผึ้งเลย ถ้าใครอาจจะเปรี้ยวนิดนึงนะใครชอบเปรี้ยวแนะนำครับเปรี้ยวซ่าสดชื่น ใครต้องการผ้าคีริ้วนะครับต้มแซ่บไม่ใช่ ร้านอุปกรณ์ยานยนต์ผลิตภัณฑ์ต่างๆของรถยนต์
ลูกค้าท่านไหนนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรอยขีดข่วนมาลงมาแรงหรือยางมะตอยอะไรนะคะ แวะมาดูที่ร้านได้ค่ะ ทางที่ร้านมีน้ำยาหลายตัวนะคะ ก็คือช่วยรักษาพวกรถยนต์สีรถอะไรเงี้ยยางก็มีค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์ประดับยนต์ จะมีปอกมีกรอบป้าย มียางปัดน้ำฝนนะคือหลายอย่างค่ะ คือแวะมาดูได้นะคะ
เขินเลย โดนจุ๊บ อันนี้ก็เป็นร้านน้ำอ้อยสดๆนะครับ คั้นจากอ้อยหลังวัดเลยนะ ฝากมาเดินด้วยนะครับซอยสองจากหน้าโบสถ์ตรงมาซอยสุดท้ายเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ
น้องเหนื่อยแล้วเหนื่อยหรือเปล่า
ลิเกก็มีให้ดูทุกวันนะครับทั้งกลางวันทั้งคืนนะใครชอบลิเกก็มาดูได้ครับลิเกคณะคุณปอง ศิษย์คุณปอนะครับผม
ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูหนัง
หนังก็ ก็ขายทุกวันนะครับมาดูกันได้เก้าคืนเลย นะครับผม
ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปกินกาแฟโบราณนะที่สุดเมื่อวานแต่บอกโบราณไว้ก่อน ชาเย็นชาดำนมเย็นก็มีนะถ้าใครนมไม่เย็นอะไรเนี่ย ชิมก่อนนะ ลองชิมก่อนพี่
ก็มากันได้นะครับร้านนี้
อร่อยปากอยากตำค่ะ
ตำไทยตำลาตำต่างประเทศทุกตำร้านนี้มีหมดนะครับผม ใจดีพี่เขาให้ผมชิมฟรีหนึ่งจาน จริงๆไม่ต้องให้ชิมก็ได้นะครับแค่อยากมารีวิวให้ คนมาเที่ยวงานเฉยๆเอาแต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ กิมิโนโตะ ร้านนี้หอยทอดเจ๊แหม่มนะครับการันตีอยู่แล้วความอร่อยเด็ดครับ อันนี้สี่สิบบาททุกกล่องเลยนะครับ อยากกินน้ำแดง
มีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีไม่นวดจะกินไอ้นี่ มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปร์จะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
ชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้ง อันนี้เป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับ นี่อยู่หน้าคอนเสิร์ตเลย แมลงทอดก็มีนะครับ มีหลายอย่างเลย ไม่มีปูด้วย ปูกับคางกุ้งอ่ะน่าสนใจนะ นิยมรสช่องเหมือนกินชานมไข่มุกอ่ะซื้อไปแล้วเจาะหลอดดูดได้เลย
ทับทิมกรอบครับ
อั
อันนี้เป็นลอดช่องนมสดครับ
นนี้แล้ว
แล้วก็เป็นรวมมิตรฮะ
สายเขียวร้านนี้ได้นะครับเติมของหวานสักหน่อย มีจอโปด้วยนะครับมหาชัย ฝากร้านพี่เขาไปด้วยนะครับใครมางานวัดทุ่งโพก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับผม ซูชิก็มีนะครับซูชิสิบบาทเท่านั้นเองราคาไม่แรงนะครับจริง ไม่นะ
แม่หอย
ร้านของชัยนาทขายอยู่หน้าอำเภอทุกปี เที่ยวงานนก อยู่หน้าอำเภอ หน้าอำเภอประจำ
อ๋อถ้า
ดูป้ายนี้ได้เลย
ถ้าไม่ได้ขายร้านอื่นให้ไส้น้อยนะครับแต่ร้านนี้ไม่ให้เลย หยอกหยอกร้านนี้ ให้แบบสมน้ำสมเนื้อแล้วก็กินแบบพอดีไม่หวานมาก ไส้ครีม น่ากินมากครับไก่ทอดร้านนี้ ไก่ ย่างมาร้านนี้ได้นะครับน่ากินเชียว
ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ
เอาเล็กสับสดหนึ่ง
กวนตีนขมับแม่ง
น้ำ ใบเตยอร่อยมาก กินแล้วผมชอบใจมาก มันจะมีวุ้นอยู่ข้างในด้วยนะ รบกวนแนะนำร้านหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เชิญทุกคนมาเที่ยวงานนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุน น้ำใบเตยด้วยนะคะ เป็นน้ำวุ้นใบเตยนะคะ แล้วก็ชาน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็ ขนมปังแลบลิ้นด้วย
มีขนมปังด้วย
อยากกินไหม
แม่ค้าแม่ค้าน่ารักเป็นกันเองมากนะครับ ใครมาก็มาอุดหนุนได้ อร่อยด้วยอันนี้กินแล้วชื่นใจมากเลย ผมชอบ
เบาหวานขึ้นยัง
อย่าพูดคำนี้แบบนี้นะ
ร้านส้มตำอะไรนะครับส้มตำยำแซ่บ
ร้านตะวันค่ะ
ร้านตะวันครับแซ่บมากโดยเฉพาะแม่ค้า <laughs> ขายดีมาก
เดินทางกลับขอให้เดินทางกลับ
เป็นหมูย่างเนื้อย่างน้ำจิ้มรสแซ่บนะครับผัก ตักได้เลย
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ไม่อั้น นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็มาเที่ยววัดทุ่งโพกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ